นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณัง
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา มาลา ดวงดอกไม้มา ตั้งไว้เพื่อบูชา
ขอ บูชา คุณพระพุทธ
สัสสะ โน สัมมา สัมพุทธัส สะ
ยาโต โรกาเช ทัน สัตตา ทิโน
ทางที่ต้องกลับของคน บ้านปลาย ก็คือความตายทุกรายด้วยกัน เศรษฐีก็ปานนั้น ยากจนก็เท่ากัน สุดทางดับขันด้วยกัน ทุกคน